Everybody get your fucking hands up.
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไนท์คนเดิมอีกแล้ว แล้ววันนี้ก็สิ่งที่เรา ตั้งหน้าตั้งตาว่าจะสอนเมื่อนานนานมาแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้สอนสักที นั่นก็คือการสมัคร Xbox นั่นเองนะครับ เอาละผมคลิปนี้ผมก็จะสอนแบบละเอียดเลยนะครับ ก็หรือไม่ละเอียดวะ เอาเป็นว่าผมจะสอนทำให้เข้าใจได้แล้วกันนะครับ ก็ กรุณาดูคลิปให้จบด้วยนะครับ ดูอย่างละเอียดแล้วก็ดูให้จบด้วยนะครับ ก่อนที่จะเม้นเนาะไม่ใช่เข้ามาดูปุ๊บเม้นปั๊บนะครับ ดูให้จบก่อนนะครับแล้วค่อยไปทำนะครับ แบบดูไปทำไปก็ได้นะครับ ถ้ามีโทรศัพท์2เครื่องเนาะดูไปทำไปก็ได้ แต่นำว่าดูให้จบแล้วค่อยเม้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ทำดูจนจบแล้วแล้วทำตามแต่ไม่ได้ ก็เม้นบอกนะครับว่าทำไมไม่ได้นะครับ ไม่ใช่เม้นมาว่าผมทำไม่ได้หนูทำไม่ได้ แบบนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าต้องแก้ไงเนาะบอกมาด้วยครับว่าไม่ได้ตรงไหนแบบ สร้างอีเมลไม่ได้อีเมลนี้ใช้ไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ อธิบายมาด้วยเนาะ อ่ะงั้นก็เข้าเรื่องเลยแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าเรื่องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก่อนสิโอ้ผมลืมเรื่องนี้ไปได้ไงเนี่ยอย่าลืม ถ้าตอนนี้ดูถึงตอนนี้นะครับว่าเลื่อนลงไปแล้วครับ แล้วก็กดไลค์แล้วกด Subscribe แล้วกด กระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนจากช่องผมเนาะ โอเค อ่ะเริ่มจริงๆจังๆได้ละ ตรงนี้ก็ให้เรากดที่สร้างได้เลยนะครับ เห็นไหม ตรงเนี้ย เห็นป่ะครับ ตัวสีฟ้าเนาะกดเข้าไปสร้างได้เลย แล้วเราก็ใส่อีเมลเลยครับ ซึ่ง ใส่อีเมลที่ของตัวเองได้เลยครับใส่อีเมลที่ตัวเองต้องการจะทำการ ล็อกอินกับเกมอะล็อกอินกับ Xbox อะซึ่ง ผมก็จะใช้อีเมลที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อทำคลิปโดยเฉพาะเนาะ PEIPHON พีรพล 925251@gmail.com คือสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ คือคนที่ไม่มีอีเมลก็อย่าลืมสมัครอีเมลเนาะ พิมพ์ไม่ถูกนะครับ คือต้องลงท้ายด้วย @gmail.com หรือว่า @hotmail.com นะครับอ่ะ เสร็จแล้วก็กดถัดไป แล้วเราก็อุ้ย ตรงนี้คือรหัสผ่านที่ผมกดจำไว้เนาะ อ่ะ เฮ้ย อย่าขึ้นเยอะ ให้เราใส่รหัสผ่านอีเมลแล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะไม่บอกนะว่าตัวอะไร เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมใส่เสร็จแล้วกัน อ่ะ ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วกดถัดไปเลย อย่าลืมกดดูรหัสให้แน่ใจเนาะ ตรงนี้ก็ให้ทำการใส่ชื่อจริงเลยนะครับ ผมก็จะใส่ชื่อไปเนาะพีรพล เดชอุดม กดถัดไป ก็บันทึกรหัสผ่านไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ตรงนู้นเราจะไม่ต้องกรอกเองเนาะกดบันทึกไป ก็เลือกภูมิภาคประเทศก็เป็นประเทศไทยใส่วันที่นะครับ วันเกิดเราวันที่7เดือนเมษาอันนี้ของผมเนาะแล้วก็ปีต้องเป็น 2,000 เท่านั้นนะครับ คือ 2,000 หรือ 2,001 อ่ะ ผมไม่รู้ว่ายังไง แต่ว่าที่ไปดูเขามานะ ก็คือต้อง 2,001 นะ ซึ่งใส่ต่ำกว่านั้นก็ได้ละครับ 2,000 เนาะ 2,000 2,001 ตรงเนี้ยเนาะ โอเค ผมก็จะใส่ 2,000 นะครับ จะใส่ตามก็ได้ กดถัดไป มันก็จะทำการส่งรหัสยืนยันมาให้ทางอีเมลเรานะครับ ซึ่งของผมอะถ้าผมกดออกจากหน้าเนี้ย แล้วเข้าที่แอป Gmail อะเราไปดูรหัสอะพอกลับเข้ามาใช่ไหมหน้านี้มันจะรีเว้ย ซึ่งถ้าหน้านี้มันรีอะผมก็ต้องไปใส่เริ่มต้นตั้งแต่ต้นคลิปใหม่หมดเลย เอ้ย แต่คราวนี้เหมือนว่านี่ไงมันเตือนนะผู้ชม ปกติของผมมันไม่เตือนเนาะสำหรับใครที่ว่ารอก็ใครที่รอนะครับ รอตรงนี้ถ้ามันไม่มีแจ้งเตือนมาตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปที่แอปนะครับเนาะโอเคตอนของผมมันขึ้นแจ้งเตือนเนาะเพราะงั้นเราก็มาดูกันเลย รหัสก็คือ7438ทุกคนไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันเนาะ7438กดถัดไปก็รอสักครู่นะครับอ้าวให้เพิ่มข้อมูลความปลอดภัยเพิ่มมือถือ เอ๊ะรอบที่แล้วที่ผมทำไม่มีอย่างงี้นะ ว่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เกือบลืมเลย เกือบลืมเลยอัดคลิปอยู่ ตัดแป๊บ เอาละครับ ก็หลังจากที่ใส่เบอร์ไปนะครับ มันก็จะส่งรหัสมาให้เราเนาะเราก็เข้าไปที่ข้อความนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไปดูรหัสมาแล้วก็มาใส่เนาะตรงนี้คือ ลงชื่อเขาเข้าใช้ค้างไว้หรือไม่ ตรงนี้ก็จะกดไม่ใช่หรือกดใช่ก็แล้วแต่นะ แต่ผมจะกดไม่ใช่แล้วกันเนาะโอเค ทีนี้ก็มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ รอแป๊บนึงนะถ้ามาที่หน้านี้ก็เท่ากับว่าสำเร็จแล้วนะครับ เราสมัครสำเร็จแล้วเนาะทีนี้ก็จะไปต่อกันที่ Minecraft นะครับ แอป Minecraft เนาะไม่ใช่แอปเกม Minecraft นั่นแหละ ไปต่อกันเลยเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็คือซ้ายมือล่างเห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมก็คือเรายังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็ให้เรากดล็อกอินนะครับกดเข้าไปตึ๊กรอสักแป๊บนะครับมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้เนาะโอเคแล้วกดลงชื่อเข้าใช้แล้วอ้าวหาเอ้ยกดรีมาหนึ่งกันด้วยล่ะว่าเน็ตดีไม่ดี ถ้าเน็ตไม่ดีก็จะเป็นแบบผมเนี่ยแหละ นี่เน็ต10 เมกนะแต่ว่านี่มาแล้วละนี่นะครับก็ขึ้นได้ไหมเห็นไหมขึ้นอีเมลแล้วนะครับพีรพล925251@gmail.com คุณกำลังพยายามลงชื่อเข้าใช้ Minecraft for Android อยู่หรือไม่ก็ดำเนินการต่อนะครับ ก็จะเด้งมันก็จะเด้งกับเรากลับมาที่ Minecraft นะครับ ก็รอสักครู่เนาะ โอเค ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ถ้าเสียงหมามันเห่า เสียงหมาเห่ามันเข้าไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวไปกระทืบให้หลังจบนี้ ปึ๊บ ก็เลือกโปรไฟล์เลยนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นจำได้ว่าเห็นมีโปรไฟล์ รูป Minecraft อยู่ไม่ใช่หรอวะ โปรไฟล์จะ <laughs> ไม่มีมันสุ่มมาให้แล้วเนี่ย เอาเป็นว่า ถ้าใครที่อยากให้ผมทำคลิปสอนเปลี่ยนโปรไฟล์เนาะ ก็คือตอนนี้มันมีแต่โปรไฟล์ของที่มันให้เลือกมันให้มานะครับ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนของตัวเองได้เนาะ แต่ว่ามันต้องใช้แอปนะครับ ผมก็เลือกเป็นรูปมุกตัวนี้แล้วกัน แล้วก็เห็นเป็นตรงนี้ไหมครับ เลื่อนลงมาเนาะ เลื่อนลงมา Gamer Tag นะครับ ตรงนี้คือชื่อตัวละครใน Minecraft นะครับ ก็คือชื่อตัวเราใน Minecraft นั่นเอง ก็ ใครจะให้ชื่ออะไร จะตั้งชื่อก็ต้องตั้งดีๆนะ คิดดีๆนะครับ เพราะว่าการจะเปลี่ยนเนี่ยมันโคตรจะยากแสนยากเลยผู้ชม ซึ่งผมก็ตัวนี้มันเป็นตัว test อะเนาะ เอาชื่ออะไรดีเอ่ย ห้ามใส่ชื่อไทยนะครับ ได้แค่อังกฤษอย่างเดียวเนาะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กได้เว้นวรรคได้ครับ งั้นผมจะเอาเป็น ไน เว้นวรรค B แล้วก็ H ไม่ได้ โอเค ชื่อนี้ไม่ได้ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้มันเป็นกากบาทเห็นปะมันเป็นกากบาท ตรงนี้ก็ไม่ขึ้นสีเขียวสว่างเนาะ เราก็ลองเปลี่ยนเป็น ใน BH ไม่ได้ ใน 9 2 เอ้ย ไม่เอา ไม่อยากใส่เลข เอาอะไรดีอะ นึกชื่อไม่ออกคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวจำได้ว่ามันมีนี่อยู่ ไม่มี ฮ่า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  ไม่มี ไม่มี อ่ะ ก็ตัดกลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สีเขียวไปที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมตรงนี้ติ๊กถูกแล้ว ตรงนี้ก็สว่างแล้วนะครับ อ่ะ เมื่อเราได้ชื่อที่ถูกใจเราก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็กดเริ่มกันเลย ก็รอสักแป๊บนะครับ อ่ะ มันก็จะเด้งมาที่ Minecraft แล้วเดี๋ยวมันก็จะเด้งกลับไปหน้าประมาณเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่ะ เห็นไหม คุณนี่เป็นโคตรอัจฉริยะจริงๆ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค เราก็กดเริ่มกันเลยครับ ก็รอมาสักแป๊บนะ เร็วสิเฮ้ย เร็วๆชักช้าจริงๆโทรศัพท์เครื่องนี้ มาเลยมามาเลยมา เออเนี่ยเห็นไหมครับผู้ชม ชื่อด้านขวาเห็นหรือเปล่า ทีนี้ชื่อเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะครับ มันเปลี่ยนได้แหละแต่ว่ามันเปลี่ยนโคตรยาก มันไม่ได้เปลี่ยนคนที่ไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็จะ มันจะเปลี่ยนง่ายๆเนาะชื่อก็แค่แบบเข้าไปพิมพ์ชื่อเปลี่ยนใหม่เนาะสำหรับคนที่ไม่ได้ล็อกอิน แต่คนที่ล็อกอินแล้วอ่ะเราต้องแบบมันจะเปลี่ยนยากมากเลยเนาะเอาไว้เดี๋ยว ถ้ามีคนเข้ามาเดี๋ยวผมทำให้เนาะสำหรับการสอนเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ถ้ามีใครอยากให้ผมทำสอนเล่นกับเพื่อนผ่าน Xbox นะครับ ก็พิมพ์มาได้เลยเดี๋ยวผมทำให้เนาะ โอเค อยากให้ทำอะไรก็พิมพ์มาเลยครับ เดี๋ยวทำให้กดติดกดติดเฮ้ย ชอบพูดติดติดขัดวะกดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ครับ ก็จะไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงแล้วเนาะ ตรงนี้เราก็กด Dressing Room เข้ามา แล้วก็เปลี่ยน skin เลือก skin ได้เลยเนาะ โอเค เข้ามาให้ดูแค่นี้แหละขี้เกียจออกละ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย